คุณจะเชื่อไหมหญิงสาวคนหนึ่งถูกไล่ออกเพราะความใจดีของเธอ เพียงแค่เธอจ่ายค่าให้ตาลุงที่ร้าน เพื่อนร่วมงานหัวเราะเยาะเจ้านายโกรธจัด แต่เพียง 24 ชั่วโมงต่อมา รถหรู5 คันจอดเรียงหน้าร้านทำทุกคนช็อก สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นจะทำให้คุณไม่เชื่อสายตาตัวเอง คุณคิดว่าเรื่องราวจบแล้วเหรอ แต่สิ่งที่ตามมานั้น จะพลิกชีวิตเธอไปตลอดกาล หญิงสาวทำงานอยู่ที่ร้านอาหารเล็กๆ ทุกวันเธอจะเห็นตาลุงคนหนึ่งมานั่งกินข้าวเพียงคนเดียว วันนี้เธออดไม่ได้จึงตักข้าวพิเศษให้ตาลุง เพื่อนร่วมงานมองด้วยสายตาไม่พอใจ เจ้านายเรียกเธอเข้าไปพบ นี่มันเกินไปแล้ว นายสั่งห้ามทุกคนให้ของฟรี หัวใจเธอสั่นมือเย็นเฉียบ เธอออกจากห้องเจ้านายด้วยความรู้สึกเหมือนถูกแทง เดินไปที่เคาน์เตอร์รับฟังเสียงจานชามกระทบกัน เพื่อนร่วมงานเม้มปากพากันพยักหน้ามองเธอ นาฬิกาเดินช้าเหมือนทุกวินาทีถูกยืดออก ความอายและความโกรธผสมกันในอก เธอนั่งลงแอบซ่อนน้ำตา ผ่านไป 24 ชั่วโมง เสียงเครื่องยนต์คำรามดังขึ้นนอกประตู สายตาเธอเบิกกว้างรถหรู5 คันจอดเรียงหน้าร้าน คนแปลกหน้าก้าวออกมาจากรถ ชุดสูทสะท้อนแสงแดดยามบ่าย ทุกคนในร้านอ้าปากค้าง หัวใจเธอเต้นรัวความตื่นเต้นผสมความกลัว ชายหนุ่มหนึ่งเดินตรงมาหาเธอ สายตาคมกริบแต่มีรอยยิ้มบางเบา เขาเปิดกระเป๋าเอกสารมือเธอสั่น คนรอบข้างพากันถอยหลังอย่างระแวง ความลึกลับและอำนาจอยู่รอบตัวเธอ เธอรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน ชายหนุ่มเอ่ยคำหนึ่ง ทุกคนเงียบ แต่สายตาของเขามีบางอย่างที่ทำให้เธอรู้ว่า เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ชายหนุ่มมองไปรอบๆร้านด้วยสายตาที่ชาญฉลาด เขาเดินไปที่เคาน์เตอร์ใกล้เธอมากจนแทบจะรู้สึกลมหายใจ คุณคือคนที่ผมกำลังมองหา เสียงเขาเข้มแต่สุภาพ หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก มือเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็งความกลัวผสมความตื่นเต้น ผู้คนในร้านต่างกระซิบกันเบาๆ บางคนพยายามมองไม่เห็นบางคนแอบส่องจากข้างหลัง รถหรูที่จอดอยู่ทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียด เหมือนทุกสิ่งรอบตัวหยุดชะงักไว้เพียงแค่เธอและเขา ชายหนุ่มเปิดกระเป๋าเอกสาร หยิบแฟ้มสีดำออกมา เขาวางมันตรงหน้าเธอมือของเธอสั่นจนแทบเปิดไม่ได้ สิ่งที่คุณทำเมื่อวานผมเห็นทุกอย่าง เขาพูดช้าๆ เสียงของเขาเต็มไปด้วยอำนาจและความลึกลับ แต่ในน้ำเสียงนั้นกลับมีความยุติธรรมบางอย่าง เธอกลืนน้ำลายฝ่ามือชื้นเหงื่อ ความอายที่เจ้านายสร้างขึ้นเมื่อวานถูกแทนที่ด้วยความสงสัยและความคาดหวัง คุณไม่เพียงแค่ช่วยคนที่ยากจนเท่านั้น แต่คุณทำด้วยหัวใจ ทุกคำพูดเหมือนสายฟ้าฟาดใจ ความตึงเครียดเริ่มคลายลงแต่ความประหลาดใจกลับเพิ่มขึ้น ชายหนุ่มยื่นมือออกมา ผมคือเจ้าของบริษัทนี้และผมต้องการคุณทำงานกับผม เสียงเธอสั่นเธอแทบไม่เชื่อหูตัวเอง ร้านอาหารเล็กๆที่เคยเป็นสถานที่อับอายกลายเป็นฉากของความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เพื่อนร่วมงานที่เคยหัวเราะเยาะเริ่มมองเธอด้วยสายตาแตกต่าง ทุกคนในร้านช็อกจนพูดไม่ออก ชายหนุ่มพยักหน้าให้พนักงานอีก2-3 คน พวกเขานำเช็คและเอกสารบางอย่างมาวางบนโต๊ะ นี่คือรางวัลสำหรับความกล้าหาญและความใจดีของคุณ เสียงเขาเต็มไปด้วยความมั่นใจและอำนาจ ความฝันที่เธอไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นกำลังเข้ามาใกล้ ทุกสายตาในร้านจับจ้องเธอ ความรู้สึกผสมระหว่างความตื่นเต้นความกลัวและความยินดี หัวใจเธอแทบระเบิดเมื่อเข้าใจว่าชีวิตของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป จากหญิงสาวที่ถูกไล่ออกเพราะความใจดี สู่ผู้หญิงที่กำลังจะได้รับโอกาสครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิต บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียดและความตื่นเต้น เสียงรถหรูยังคงคำรามนอกหน้าร้าน แสงแดดยามบ่ายสะท้อนบนกระจกและโลหะเงางาม เธอรู้สึกเหมือนทุกสิ่งรอบตัวกำลังหยุดหมุนเพื่อเธอคนเดียว และในใจของเธอ มีเพียงความหวังความกล้าและความสงสัยปนเปกัน เธอยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นมองชายหนุ่มที่ยืนต่อหน้า หัวใจเต้นแรงราวกับจะหลุดออกจากอก ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนหมุนช้าๆ เสียงเครื่องยนต์ของรถหรูยังคงคำรามอยู่ไกลๆ กลิ่นน้ำมันเครื่องและควันเบาๆทำให้เธอรู้สึกเหมือนอยู่ในโลกอีกใบหนึ่ง ชายหนุ่มก้าวเข้าใกล้ยิ่งขึ้น คุณไม่จำเป็นต้องกลัว เขาพูดเบาๆ แต่คำพูดนั้นกลับเต็มไปด้วยพลัง มือของเขาวางเบาๆบนแฟ้มเอกสาร แฟ้มที่มีอนาคตของเธออยู่ข้างใน เธอพยายามควบคุมเสียงหายใจ ความตื่นเต้นผสมกับความประหลาดใจจนแทบจะลืมหายใจ เพื่อนร่วมงานที่อยู่รอบๆพากันนิ่งงัน ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะพูดคำเดียว ทุกสายตาจับจ้องมาที่เธอราวกับต้องการเห็นปาฏิหาริย์ ชายหนุ่มยิ้มเล็กน้อย คุณอาจไม่เชื่อแต่ผมสังเกตคุณมานานแล้ว เธอเบิกตากว้าง หัวใจเต้นแรงยิ่งขึ้นราวกับกำลังถูกดึงเข้าสู่โลกใหม่ ความใจดีความจริงใจ สิ่งเหล่านี้ทำให้ผมมั่นใจว่าคุณเหมาะสมกับสิ่งที่ใหญ่กว่านี้ เธอพยายามพูดแต่เสียงติดขัดฉันไม่แน่ใจว่าฉัน ชายหนุ่มหัวเราะเบาๆ เสียงนั้นเต็มไปด้วยความอบอุ่นและพลัง คุณไม่ต้องสงสัยในตัวเองอีกต่อไป พนักงานคนอื่นๆเริ่มกระซิบกันเบาๆ ความอิจฉาความทึ่งและความประหลาดใจผสมกัน เธอมองไปรอบๆร้านอาหารเล็กๆที่เคยเป็นเพียงสถานที่ทำงานธรรมดา แต่ตอนนี้มันเหมือนเวทีของชะตากรรมที่กำลังเปลี่ยนไป ชายหนุ่มเปิดแฟ้มเอกสาร เอาแผ่นกระดาษสีขาวออก มันคือสัญญาจ้างงานและข้อเสนอพิเศษ นี่คือโอกาสของคุณ เขากล่าว มือเธอสั่นขณะที่รับสัญญา กระดาษเย็นเฉียบแต่เหมือนพลังบางอย่างกำลังไหลผ่านมือ หัวใจเธอเต้นแรงมากจนเธอแทบลืมหายใจ เธอรู้สึกถึงความตื่นเต้นความกลัวและความหวังทั้งหมดปนกัน เสียงฝีเท้าของชายหนุ่มที่ถอยออกไปทำให้บรรยากาศเงียบสงัด ทุกคนรอบตัวยังคงจับจ้องเธอด้วยสายตาเหมือนรอคอยปาฏิหาริย์ และเธอก็รู้ว่าเพียงชั่วขณะเดียวชีวิตของเธอจะเปลี่ยนไปตลอดกาล เธอยืนถือสัญญาอยู่ตรงนั้นรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังสั่นสะเทือน เสียงรถหรูยังคงดังอยู่ข้างนอกแต่ตอนนี้เธอแทบไม่ได้ยิน ความตื่นเต้นในอกท่วมท้นจนลมหายใจติดขัด เพื่อนร่วมงานพากันยืนอึ้งมองเธอเหมือนคนละโลก บางคนเริ่มหันหน้าหนีด้วยความอับอาย บางคนกระซิบกันเบาๆแต่เสียงเธอกลับฟังไม่ออก ชายหนุ่มเดินไปที่ประตูร้าน หันมาพยักหน้าให้เธออีกครั้ง รอยยิ้มของเขาเต็มไปด้วยความมั่นใจและพลัง เหมือนสัญญาว่าสิ่งที่ดีที่สุดกำลังจะเริ่มขึ้น แสงแดดสะท้อนบนรถหรูทำให้มันดูเหมือนฉากในภาพยนตร์ เสียงเครื่องยนต์คำรามราวกับบรรเลงดนตรีต้อนรับเธอเข้าสู่โลกใหม่ เธอค่อยๆนั่งลงที่โต๊ะทำใจให้สงบ มือยังคงกุมสัญญาไว้แน่น หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุอก เธอรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่ไหลเวียนรอบตัว เหมือนทุกสิ่งในร้านอาหารเล็กๆแห่งนี้ถูกเปลี่ยนเป็นเวทีแห่งโชคชะตา เพื่อนร่วมงานเริ่มเดินเข้ามาใกล้ บางคนเริ่มมองด้วยสายตาเปลี่ยนไป ความอิจฉาเริ่มถูกแทนที่ด้วยความทึ่ง บางคนถึงกับยกมือขึ้นปาดเหงื่อ พวกเขาไม่คาดคิดว่าสาวน้อยที่ถูกไล่ออกจะกลายเป็นศูนย์กลางของความตื่นเต้นเช่นนี้ ชายหนุ่มหยุดที่หน้าร้าน ยกมือขึ้นเป็นสัญญาณให้พนักงานคนอื่นๆ แล้วหนึ่งในผู้ติดตามของเขาก้าวเข้ามา นำเอกสารและกระเป๋าเงินจำนวนหนึ่งมาวางบนโต๊ะ ทุกคนในร้านช็อกจนเงียบสนิท เสียงฝีเท้าและลมหายใจของคนรอบตัวเธอดูเหมือนหยุดชะงัก เธอค่อยๆเปิดสัญญาอ่าน ตาของเธอกว้างขึ้นเรื่อยๆ รายละเอียดในเอกสารชัดเจน มันคือข้อเสนอที่เปลี่ยนชีวิต เงินเดือนสูงโอกาสเติบโตและตำแหน่งสำคัญ แต่สิ่งที่ทำให้เธอแทบลืมหายใจคือการยกเว้นทุกข้อจำกัดและการรับรองความสามารถของเธออย่างเต็มที่ หัวใจเต้นแรงยิ่งกว่าเดิม ความตื่นเต้นความกลัวและความตื่นตระหนกรวมเป็นหนึ่ง เธอรู้สึกเหมือนลอยอยู่เหนือพื้นดิน เหมือนทุกสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้เป็นเพียงบทนำของเรื่องราวใหญ่ที่จะตามมา แสงแดดที่ส่องผ่านหน้าต่างสะท้อนบนหน้ากระจก ทำให้ทุกสายตาที่มองเธอเต็มไปด้วยความประหลาดใจและความคาดไม่ถึง ชายหนุ่มหันมามองเธออีกครั้ง วันนี้คุณเปลี่ยนแปลงไม่เพียงตัวเองแต่เปลี่ยนทุกคนรอบตัวคุณด้วย เสียงของเขาชัดเจนและทรงพลัง ความรู้สึกตื่นเต้นในอกของเธอพุ่งสูง เธอรู้สึกว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา จากการถูกไล่ออก การตัดสินใจช่วยเหลือตาลุง ทุกอย่างนำพาเธอสู่จุดนี้ และเมื่อเธอมองไปรอบๆร้าน เห็นเพื่อนร่วมงานคนแปลกหน้าและรถหรูเรียงรายอยู่ข้างนอก เธอรู้ว่าชีวิตของเธอ จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป โลกทั้งใบกำลังเปิดประตูให้เธอ และเธอพร้อมจะก้าวเข้าไป เธอยืนขึ้นอย่างมั่นใจมือยังคงกุมสัญญาแน่น ความรู้สึกประหลาดผสมความยินดีและความกลัวเต็มอก เสียงรถหรูคำรามดังขึ้นอีกครั้งราวกับประกาศให้ทุกคนรู้ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ธรรมดา แสงแดดสะท้อนบนพื้นกระเบื้องของร้านทำให้ทุกสิ่งดูเปล่งประกายราวกับมีเวทมนต์ ชายหนุ่มก้าวเข้ามาใกล้ คุณพร้อมหรือยัง เขาถามน้ำเสียงเต็มไปด้วยความมั่นใจ หัวใจเธอสั่นแรง ความกลัวและความตื่นเต้นสลับกันจนเธอแทบยืนไม่อยู่ แต่ในสายตาของเขาเธอเห็นความเชื่อมั่นและการสนับสนุน พนักงานคนอื่นๆเริ่มเข้ามาใกล้ บางคนพากันก้มหน้าพูดไม่ออก บางคนเริ่มยิ้มอย่างเก็บไม่อยู่ ทุกสายตาจับจ้องเธอเหมือนรอคอยการตัดสินใจ และเธอรู้ว่าเพียงการก้าวเดินครั้งเดียวจะเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล เธอหายใจลึกพยายามรวบรวมความกล้า ฉันพร้อมค่ะ เสียงเธอสั่นแต่ชัดเจน ชายหนุ่มพยักหน้าเล็กน้อย รอยยิ้มของเขากว้างขึ้น เหมือนการให้สัญญาว่าทุกสิ่งจะเปลี่ยนไปในทางที่ดี ทันใดนั้นมือหนึ่งของชายหนุ่มยื่นออก จับมือเธอไว้แน่น พลังบางอย่างส่งผ่านมือของเขาเข้าสู่ร่างเธอ เหมือนทุกความกลัวและความกังวลถูกแทนที่ด้วยความมั่นใจ และความรู้สึกว่าโลกใบนี้กำลังเปิดกว้างรอให้เธอสำรวจ เขาพาเธอเดินออกจากร้าน เสียงฝีเท้าทั้งสองดังขึ้นบนพื้นกระเบื้อง เพื่อนร่วมงานและลูกค้าในร้านต่างเงียบงัน รถหรูทั้ง5 คันยังจอดเรียงรายอยู่ข้างนอก แสงแดดสะท้อนบนตัวรถทำให้บรรยากาศเหมือนฉากในภาพยนตร์ ทุกสายตาที่มองเธอเต็มไปด้วยความตกตะลึง เมื่อก้าวไปถึงประตูหนึ่งในผู้ติดตามของชายหนุ่มเปิดประตูรถให้ เธอมองไปรอบๆร้านอาหารเล็กๆที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นสถานที่อับอาย ตอนนี้มันกลับกลายเป็นเวทีของความสำเร็จและความประหลาดใจ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาเหมือนฝันที่กลายเป็นจริง เธอนั่งลงในรถหรู เสียงประตูปิดลงกับตัวรถดัง ปัง รถเคลื่อนตัวออกจากร้าน สายตาของเธอจับจ้องไปที่เพื่อนร่วมงานและร้านอาหารที่ค่อยๆเล็กลง หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบระเบิด ความตื่นเต้นและความกลัวปะปนกันจนแทบควบคุมไม่ได้ ชายหนุ่มหันมามองเธออีกครั้ง นี่เพียงแค่จุดเริ่มต้นของคุณเท่านั้น รอยยิ้มของเขาเต็มไปด้วยความมั่นใจและความลึกลับ เธอพยักหน้ารู้สึกถึงพลังและโอกาสทั้งหมดที่รออยู่ข้างหน้า และในใจของเธอ มีเพียงความหวังความกล้าและความตั้งใจที่จะก้าวไปข้างหน้า ข้างนอกรถหรูคำรามผ่านถนน แสงแดดสะท้อนบนพื้นถนนเปียกฝนเบาๆ เมืองทั้งเมืองเหมือนหยุดชะงักเพื่อเธอ ทุกสิ่งรอบตัวกลายเป็นเวทีของโชคชะตา และเธอรู้ว่าชีวิตของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป รถหรูแล่นผ่านถนนกว้าง เสียงเครื่องยนต์คำรามดังสะท้อนระหว่างตึกสูง แสงแดดยามบ่ายสะท้อนบนกระจกอาคารราวกับส่องมาที่เธอโดยตรง หัวใจเธอเต้นแรงจนเหมือนทุกจังหวะเป็นสัญญาณเตือนของโชคชะตา ความตื่นเต้นความกลัวและความหวังผสมผสานกันจนแทบลืมหายใจ ชายหนุ่มหันมามองเธอ รอยยิ้มของเขาเต็มไปด้วยความมั่นใจ คุณจะได้เห็นโลกอีกแบบหนึ่ง เขาพูดเบาๆแต่ชัดเจน เสียงคำพูดของเขาเต็มไปด้วยพลัง เหมือนทุกคำคือการเปิดประตูไปสู่อนาคตที่เธอไม่เคยฝันถึง เธอจ้องมองมือของตัวเอง ยังคงถือแฟ้มสัญญาแน่น รู้สึกถึงความเย็นของกระดาษแต่กลับเต็มไปด้วยพลังบางอย่าง เหมือนทุกหน้ากระดาษบรรจุชีวิตใหม่ของเธอไว้ และทุกการตัดสินใจที่ผ่านมานำพาเธอมาสู่จุดนี้ รถแล่นผ่านสี่แยกใหญ่ ผู้คนบนฟุตบาทมองมาที่รถด้วยความประหลาดใจ บางคนยกมือทักทายบางคนก้มหน้ามองพื้น ไม่มีใครคาดคิดว่าผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งจะกลายเป็นศูนย์กลางของความตื่นเต้นเช่นนี้ เสียงคำรามของเครื่องยนต์กลายเป็นสัญลักษณ์ของพลังและโอกาสที่รออยู่ ชายหนุ่มชี้ไปยังอาคารสูงแห่งหนึ่ง นี่คือที่ทำงานใหม่ของคุณ หัวใจเธอเต้นแรงยิ่งกว่าเดิม สายตาของเธอส่องไปยังกระจกอาคารสะท้อนภาพตัวเอง หญิงสาวตัวเล็กๆที่เคยถูกหัวเราะเยาะ ตอนนี้ยืนอยู่ท่ามกลางโลกแห่งความฝันและอำนาจ รถจอดหน้าประตูอาคาร พนักงานต้อนรับยืนรอด้วยความเคารพ ประตูแก้วเปิดออกราวกับเชิญเธอก้าวเข้าไปในอนาคต หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบลืมหายใจ ทุกก้าวที่เธอก้าวเข้าไปโลกก็เหมือนเปลี่ยนไป จากหญิงสาวที่เคยอับจน กลายเป็นผู้หญิงที่ทุกสายตาต้องจับจ้อง ชายหนุ่มยืนข้างเธอ นี่คือจุดเริ่มต้นของคุณ รอยยิ้มของเขาเต็มไปด้วยความมั่นใจ และความลึกลับที่บอกไปในว่า ชีวิตของเธอจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป เธอค่อยๆก้าวขึ้นบันได ทุกเสียงฝีเท้าเหมือนดังก้องในหัวใจ ความหวาดกลัวเริ่มผสมกับความตื่นเต้นจนแทบลืมหายใจ แสงแดดส่องผ่านกระจกสูงทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกโอบล้อมด้วยพลังบางอย่าง ทุกสายตาที่มองเธอราวกับให้การยืนยัน เธอได้ก้าวเข้าสู่โลกใหม่แล้ว และทันใดนั้นประตูห้องทำงานใหญ่เปิดออก แสงสว่างอบอุ่นล้นออกมา ชายหนุ่มเชื้อเชิญเธอให้ก้าวเข้า หัวใจเธอเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดจากอก ทุกกลิ่นอายของห้องของแสงของเสียง เหมือนประกาศให้เธอรู้ว่าโชคชะตากำลังรออยู่ข้างหน้า เธอหายใจลึกรวบรวมความมั่นใจ ก้าวเดินเข้าไปด้วยก้าวที่มั่นคง ทุกสายตาในห้องจับจ้องเธอ ทุกสิ่งรอบตัวเต็มไปด้วยความเงียบและความคาดหวัง และในใจของเธอ มีเพียงความตั้งใจที่จะทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปอย่างสมบูรณ์ เธอก้าวเข้าห้องทำงานใหญ่ด้วยหัวใจที่ยังเต้นแรง ชายหนุ่มยืนรออยู่ตรงกลางห้อง รอยยิ้มของเขาอบอุ่นและมั่นใจ คุณทำได้ดีมากแล้ว เขาพูดเบาๆ เสียงนั้นทำให้ความกลัวที่สะสมมาตลอด 24 ชั่วโมงเริ่มละลายไป เธอวางแฟ้มสัญญาลงบนโต๊ะ มองไปรอบๆห้องที่ประดับด้วยแสงไฟอบอุ่น ทุกอย่างดูเรียบง่ายแต่ทรงอำนาจ เธอรู้สึกถึงความสงบความมั่นคงและความหวังที่สดใหม่ เหมือนโลกทั้งใบกำลังเปิดประตูให้เธอ ชายหนุ่มเดินมาข้างๆ ตั้งแต่วันนี้คุณไม่ใช่เพียงพนักงานคนหนึ่งอีกต่อไป เสียงของเขาเต็มไปด้วยความจริงใจ คุณคือส่วนสำคัญของทีมและผมเชื่อในตัวคุณ เธอยิ้มอย่างเขินอายแต่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ ความรู้สึกอับอายและผิดหวังจากเมื่อวานถูกแทนที่ด้วยความมั่นใจและแรงบันดาลใจ เธอรู้ว่าทุกการกระทำของเธอแม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่สามารถเปลี่ยนชีวิตได้ และวันนี้ เธอได้รับรางวัลจากความใจดีและความกล้าหาญของเธอ ชายหนุ่มพยักหน้าให้เธออีกครั้ง โลกนี้เต็มไปด้วยโอกาสคุณเพียงแค่ต้องกล้าเปิดใจรับมัน แสงแดดลอดผ่านหน้าต่างส่องลงบนเธอ เหมือนทุกอย่างรอบตัวประกาศว่าชีวิตใหม่ของเธอได้เริ่มขึ้นแล้ว เธอหายใจเข้าลึก ยิ้มกว้าง และก้าวเดินออกจากโต๊ะด้วยความมั่นใจ ทุกสายตาที่มองเธอเต็มไปด้วยความชื่นชม ร้านอาหารเล็กๆความอับอายความผิดหวังทุกอย่างกลายเป็นอดีต และจากวันนี้เป็นต้นไป ชีวิตของเธอจะเต็มไปด้วยความหวังความสำเร็จและความสุข เรื่องราวจบลงด้วยความสงบและแรงบันดาลใจ หญิงสาวที่เคยถูกไล่ออกเพราะความใจดี กลายเป็นผู้หญิงที่ทุกคนต้องจดจำ โลกของเธอเปลี่ยนไปแล้วและเธอพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง